สวัสดีครับ
หมามันอยู่นอก
เพื่อนเพื่อน FC ตามใจลุงข้าวต้มครับ
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้าย
วันนี้พามาเที่ยว วัดเขาสมโภชครับ
เข้าคนละเส้นทาง
นี่ลิง
พระถ้าเข้าไปทางนี้มันจะได้ เห็นบ้านคนเยอะ
จังหวัดลพบุรีใช่ไหม
ใช่ลิงลิงลิง
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เห็นลิงแล้ว
มีลิงเยอะ
โยมไป
ลูกลิง
ตรงไหน
ไป ลูกลิงไปล่อๆไปงี้ ไปงี้
ตรงไป
จากตรงไปแล้วก็ลิงทั้งนั้นแหละเนาะนี่
โอ้ย
ตะปุ่มตะปำแต่ เนี่ย
ลิงเยอะลิงเยอะ
อย่าถือกระเป๋าลงไปมันเดี๋ยวนี้ มันจะแย่งต้องถืออะไรกันนั่นแหละ ลงไปเรื่อยๆไปตรงนู้นตรงหน้า
เขารับสแกนจ่ายไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เกตเดินไม่เป็นเขาแล้วก็เอาล่อไปตรงต้นตู้อยู่
อ๋อ รถตู้
บนรถตู้ เนี่ยจอดตรงนี้แหละ
วัดใหญ่นะครับ
โอ้ใหญ่มากแม่มาอยู่เป็นเดือนเดือนสองเดือนนะพระนัทก่อน แบบว่าวัดไหนที่มาตั้งแต่หลวงพ่ออยู่อ่ะหลวงพ่อ เอาละเนี่ยเนี่ย
มีลิงเยอะ
เทศ
นี่ห้องผ้า
นี่ห้องผ้าอยู่นี่
เลี้ยวเลี้ยวขวา
เออจอดรถก็ได้ แต่ตรงนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับบริเวณวัดครับ วัดกว้างขวางใหญ่โตมากเลย มีพระเยอะ มีแม่ชีเยอะ มีลิงเยอะด้วย
ข้างบนเนอะบนเขาเนอะ
บนเขา
มีถ้ำ
นี่จะมีโอกาสได้ขึ้นไปบนถ้ำนี้ครับ มีลิงเยอะครับ ลงมาเป็นแถวเลย ลงมาเป็นแถวเลยมา ที่ลงเป็นแถวมาที่มาเป็นแถวแบบนี้เขาให้อาหารน่ะ ที่ลงมาเป็นแถวแบบนี้เขาให้อาหารน่ะ อ๋อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ